สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับ รายการที่จะนำเสนอผลงานวิจัยและความหลากหลายในส่วนของนวัตกรรม จากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนำฝากผู้ชมเป็นประจำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ย่อยสลายได้ช้ามากทีเดียวครับและทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือการทดแทนด้วยพลาสติกชีวฐานนะครับซึ่งทำมาจากพลาสติกอินทรีย์สารนั่นเองครับสามารถย่อยสลายได้ และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราจะไปทำความรู้จักนะครับว่าพลาสติกชนิดนี้นะครับเขามีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับ อุตสาหกรรมการบรรจุเป็นอุตสาหกรรมที่มีความจำเป็นต่อการขนส่งสินค้าทุกประเภทซึ่งพลาสติกก็เป็นวัสดุที่นิยมใช้มากในการผลิตบรรจุภัณฑ์เพราะมีความแข็งแรงน้ำหนักเบาและที่สำคัญราคาถูก แต่พลาสติกที่ใช้กันทั่วไปนั้นมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีซึ่งไม่สามารถย่อยสลายได้ ด้วยเหตุนี้หน่วยปฏิบัติการวิจัยเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนวัตกรรมวัสดุชีวฐานคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงได้ศึกษาวิจัยการพัฒนาและการใช้ประโยชน์ของพลาสติกชีวฐาน
พลาสติกชีวฐานนะคะจริงๆแล้วก็คือว่าเอ่อเป็นพลาสติกที่มีฐานมาจากสิ่งมีชีวิตรวมทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะทีนี้พลาสติกชีวฐานส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆนะคะกลุ่มแรกก็คือว่าจะเป็นพลาสติกที่ผลิตได้โดยตรงจาก สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นพลาสติกจากแป้งหรือว่าพลาสติกจากโปรตีนนะคะทีนี้กลุ่มที่สองก็จะเป็นพลาสติกที่ได้จากการสังเคราะห์แต่สังเคราะห์จากวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติอย่างเช่น polylactic acid แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นพลาสติกที่สกัดได้โดยตรงจากจุลินทรีย์หรือว่าพวกแบคทีเรียเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สามกลุ่มทีนี้ในกลุ่มวิจัยของเราเนี่ยจะเน้นเป็นพลาสติกในกลุ่มแรกก็คือเป็นพลาสติกที่มาจากแป้งพลาสติกชีวฐานเนี่ยโดยทั่วไปก็จะแตกต่างจากพลาสติกทั่วไปอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของแหล่งที่มานะคะพลาสติกชีวฐานมาจากสิ่งมีชีวิตแต่ว่าพลาสติกทั่วไปที่เราใช้กันอยู่เนี่ยจะมาจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของราคาพลาสติกชีวฐานปัจจุบันราคายังคงสูงอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสมบัติถ้าเป็นพลาสติกทั่วไปเนี่ยสมบัติก็คือว่ามันจะค่อนข้างทนน้ำได้แต่ถ้าเป็นพลาสติกชีวฐานเนี่ยบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มของพลาสติกจากแป้งหรือว่าโปรตีนพวกนี้เนี่ยจะไม่ค่อยทนน้ำประโยชน์ของพลาสติกชีวฐานนะคะอันแรกเลยก็คือว่า เป็นที่รู้กันก็คือพลาสติกชีวฐานมาจากสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นคือว่าจะมีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของความสามารถในการแตกสลายได้ทางชีวภาพหลังจากที่เราใช้พลาสติกชีวฐานไปแล้วเนี่ยบางทีเวลาเราฝังกลบพวกนี้เนี่ยสามารถแตกสลายได้โดยจุลินทรีย์คือจุลินทรีย์ในในดินเนี่ยสามารถบริโภคได้เพราะฉะนั้นก็คือจะลดในเรื่องของปัญหาเรื่องของขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อม กระบวนการผลิตพลาสติกชีวฐานเมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าพลาสติกชีวฐานเนี่ยมีอยู่สามกลุ่มนะคะทีนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีการผลิตแตกต่างกันถ้าเป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของพลาสติกจากแป้งพลาสติกจากแป้งเนี่ยก็คือที่กลุ่มวิจัยทำกันอยู่เนี่ยก็คือจะต้องเอาแป้งเนี่ยไปผ่านกระบวนการ plasticization ซึ่งโดยปกติเนี่ยแป้งไม่สามารถขึ้นรูปโดยกระบวนการทางความร้อนได้แต่ว่าถ้าผ่านกระบวนการ plasticization แล้วก็คือว่ามีการเติม plasticizer แล้วก็มีการให้ความร้อนให้แรงเฉือนเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้โมเลกุลของแป้งเนี่ยสามารถหลอมแล้วก็ไหลได้นะคะหลังจากที่เราผลิตแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ compound นะคะอันนี้อันนี้จะเป็นตัวอย่างของเม็ดพลาสติกจากแป้งนะคะทีนี้หลังจากที่เราจะเห็นว่ามีสีแตกต่างกันเพราะว่าแป้งมาจากคนละแหล่งหลังจากที่เราได้พลาสติกตัวนี้แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าพลาสติกพวกนี้เนี่ยคือสมบัติอาจจะยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการเอาไป compound หรือว่าไป blend นะคะกับพวกพลาสติกย่อยสลายได้อันอื่นๆอย่างเช่นอาจจะเอาตัวพลาสติกจากแป้งผสมกับ polylactic acid ก็ได้นะคะแล้วเราก็จะได้เป็นพวกวัสดุผสมวัสดุผสมพวกนี้เนี่ยจะมีการแต่งเติมสีเข้าไปได้ก็จะมาขึ้นรูปขึ้นรูปเนี่ยก็จะได้ทั้งที่เป็นพวก rigid packaging นะคะหรือว่าได้เป็นพวก flexible film นะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีสมบัติที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนพวกพลาสติกทั่วไปค่ะ
คุณผู้ชมครับ พลาสติกชีวฐานเป็นการนำผลผลิตทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าของวัตถุดิบ และยังสามารถย่อยสลายได้โดยจุลชีพในธรรมชาติ จึงไม่ก่อให้เกิดการตกค้างของขยะพลาสติก และนอกจากนี้ยังเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ ไม่ก่ออันตรายต่อสิ่งมีชีวิต รวมไปถึงการมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากด้วยนั่นเองครับ